สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เข้ามาสู่เกม War นะครับ War Robot ก็ EP นี้ก็จะมาสุ่มครับกล่องกิจกรรมในซีซั่นนี้เท่ากับเริ่มช่วงท้ายปีครับ ก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ ผมก็ได้ทำคลิปสุ่มไปแล้วครั้งที่ 1 อันนี้จะเป็น EP ที่ 2 ครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บโทเค็นขึ้นมาได้เรื่อยๆครับ เล่นมาประมาณเกือบๆ2อาทิตย์ได้ อาทิตย์เศษๆครับ ก็ตอนนี้กล่อง 100 นี่ผมก็เก็บขึ้นมาถึง 1,060 แล้วครับ ก็เปิดได้ 10 กล่อง ส่วนกล่องโทเค็น 150 นี่ผมก็เปิดได้ 3 กล่องครับ แล้วก็กล่อง 200 นี่เปิดได้กล่องเดียว สำหรับกิจกรรมนี้เหมือนผมจะได้อะไรไปบ้างนะ เดี๋ยวผมลองดูของรางวัลที่ผมได้ไปแล้วสิครับ ได้พลขับครับ แล้วก็ได้เจ้าฮาร์บี้มา 5,000 ชิ้นส่วน ได้ทองไปครับ แล้วก็ได้ชิ้นส่วนปืนต่างๆครับ บวกกับ ชิ้นส่วนของโอโรชิกับเจ้าฟาฟเนียครับ แล้วก็ปืน อันนี้คือของรางวัลที่ได้ไปแล้วครับ แล้วเดี๋ยวมาดูในการสุ่มครั้งใหม่ครับว่าจะได้อะไร โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเริ่มด้วยกล่อง 100 ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เปิดได้ 10 กล่อง เดี๋ยวผมจะค่อยๆเปิดไปทีละกล่องครับ ครั้งที่แล้วนี่ผมเปิดรวดเลย 10 กล่องครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดู อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนปืนกับทองครับ แต่สิ่งที่ผมอยากได้ ผมอยากได้ทอง ได้ชิ้นส่วนปืนมา ปืนขนาดหนักนี่สะสมไว้ก็ดีนะครับ ผมเก็บชิ้นส่วนไว้ได้ไปแล้ว 1 กระบอกครับ ก็สะสมชิ้นส่วนมาได้อีกสัก1กระบอกจะได้เอาไว้ใช้ครับ กล่องที่ 2 ครับ 100 โทเค็น ลองดูครับว่าจะได้อะไรบ้าง เจ้าโอโรชิกับชิ้นส่วนปืน ผมอยากได้ชิ้นส่วนปืนมากกว่า ปืนแก๊สนี่ผมมีปืนขนาดหนัก 1 ขนาดเบา 2 ขนาดกลางผมยังไม่มีเลย ก็เก็บไปครับ 2,500 ชิ้นส่วน กล่องที่ 3 ครับ ป๊าบ เป็นอะไร เป็นทองกับชิ้นส่วนปืน แต่ผมอยากได้ทองครับ ที่เดิมเลย นั่นไง 300 ครับ เอาไว้อัพพลขับ ผมจะเก็บทองไว้อัพพลขับเจ้าเฟนเลียครับ ตัว limited ที่ได้มา กล่องที่ 4 ครับ ไปเลย ดูไม่ได้อะไรบ้าง ชิ้นส่วนเจ้าฟ้าเหรอ ปั๊บเนี่ยนี่ผมได้ ไป2ตัวแล้ว โอ้ยได้มาอีก อุตส่าห์จะหลบแล้วนะ กล่องที่ 5ไม่เป็นไรครับ ชิ้นส่วนปืน ก็เอาปืนแก๊สมา โอเค ขนาดปานกลางเปล่า ผมอยากได้ผสมปานกลางครับ โอเคครับ ได้ไปอีก กล่องที่6แทนแทนแทน ทองกับชิ้นส่วนปืนครับ ผมอยากได้ทอง 300 ไอ้ยะ ที่เดิมเลยไม่ขยับ กล่องที่7ครับ ได้ทอง เอาทองเยอะๆหน่อย ชิ้นส่วนโอริชิกับเจ้าฟ้าเหรอ กับชิ้นส่วนปืนครับ ได้เจ้าฟ้ามา นี่ถ้าประกอบได้อีกตัวนึงนี่ขายทิ้งนั่นเนี่ย ไม่เอานะ กล่องที่7 ไม่ใช่สิ กล่องที่8ละ อันนี้กล่องที่8ครับ เอ้ย อันนี้ถือว่า รางวัลดีครับ เฮ้ย ที่จริงเราได้ชุดสีก็จะดีนะ ส่วนตัวนี้เป็นพลขับของใครเนี่ย ของเรเวนแนนต์เหรอ เดี๋ยวผมเอาไปใส่เรเวนแนนต์ก็ได้ โอเค ไปครับ กล่องที่9 ถ้าได้ชุดสีมานี่บวกเลือด 5% นี่จะดีมากนะ เจ้าโอรุชิ อันนี้ก็ชุดสีของเจ้า เรเวนแนนต์นะ เห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้ เอาได้ไป ก็ได้ครับ บวกเลือด 5% ถ้าไม่ใช้ก็ขายได้ กล่องสุดท้ายครับ สำหรับ EP ที่2 ของกิจกรรมใหม่ 100 โทเค็น ไปครับ จะมีรางวัลอะไรมาให้ลุ้น อ๋อ อันนี้ส่งมอบพิเศษ ได้เลยเหรอ ไม่ต้องเลือกเหรอ โอเค ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็เป็น พลขับของใครเนี่ย อีริบัสเหรอ ปกติที่ผมใช้อีริบัสจะเป็นอีกคนนึง จะไม่ใช่คนนี้เนาะ งั้นก็เก็บเอาไว้ใช้ได้ โอเค รายงานเหตุการณ์ 3 มีนา 17 อ๋อ อันนี้จะเป็น ประวัติ โอเค ขอบคุณครับสำหรับ ของรางวัล อุ้ย อันนี้มันเป็นการันตีได้อยู่แล้วนี่นา ได้พลขับ แต่คนนี้ผมชอบมากเลยพลขับของเจ้าโอโรชิ โอโรชินี่ตัวที่2นี่ ถ้าได้ตัวใหม่นี่เนาะ เพื่อนๆ ถ้าได้ตัวนี้จะเยี่ยมมากเลยอะ เปิดอีก75ครั้ง ว้าว เอาละ รอลุ้นไปครับ ถ้าได้ตัวนี้นี่จะเป็น Mark 2 แน่ๆ โอเค กล่องกิจกรรมต่อไปครับ 150 โทเค็น ผมก็เก็บเหรียญเอาไว้ เปิดได้3กล่อง ลุ้นเจ้าฮาร์บี้ครับ มีฮาร์บี้มาให้ผมเลือกหน่อยเถอะ เป็นชิ้นส่วนปืน โอเค กระบอกไหนก็ได้หมดครับ อันนี้จะเป็นขนาดหนักเปล่า ปานกลาง โอเค ปานกลางก็เอาครับ ปานกลางผมมี2กระบอกเอง กล่องที่2 มีชิ้นส่วนฮาร์บี้มาให้ผมเลือกหน่อยเถอะ ไม่มี โอเค ชิ้นส่วนปืนไปครับ อันนี้ขนาดหนักแน่นอนเลยเนี่ย ขนาดหนักผมมีแล้ว2กระบอก ได้มาอีก 2,500 เก็บไว้ กล่องที่3สำหรับค่ำคืนนี้ครับ 150 โทเค็น ก็จะเป็นทองครับกับชิ้นส่วนปืน 1,500 ไอ้ยา ขยับมากลางเฉย ปานกลาง ตัวนี้จะเป็น Limited เหรอ ไม่ใช่ Limited นี่ ปานกลาง 2,500 โอเคหมดแล้ว สำหรับกล่อง 150 โทเค็น ถ้าอย่างนั้นก็ไปกล่อง 200 ครับ กล่องเดียวเน็ตๆครับสำหรับค่ำคืนนี้ อันนี้เปิดครั้งที่2 เปิดไปครั้งแรกก็ไม่ได้อะไร ไปครับ จะได้เป็นอะไรมาให้ลุ้น ชิ้นส่วนฮาร์บี้ 2,500 โอ้ยไม่ยอมให้อีกอ่ะ เยอะ อันนี้ก็ เป็นขนาดเบาผมมีอยู่แล้ว 3 กระบอก ก็สะสมไปอีก 5,000 ชิ้นส่วนครับ รอลุ้นกันไป อีกหน่อย เดี๋ยวผมเข้ามาดู ผลประกอบการหน่อยครับ เหมือนผมจะประกอบอะไรได้ ตอนนี้ก็เหมือนจะได้เป็นอาวุธแน่ๆเลย หุ่นนี้ไม่ได้ อาวุธเป็นอะไรครับ เป็นปืนลูกไฟ 1กระบอก รับมา ลูกเป็นขนาดกลางครับ โอเค ประกอบไปได้อีก1กระบอก อันนี้ก็จะเป็นขนาดหนัก ได้มาอีก1โอเคครับ เป็น3ครับ ผมมีอยู่แล้ว2กระบอก สะสมไปครับ โอ้ยเสียดายเจ้าฮาบี้เนาะ ถ้าได้มาอีก 2,500 ก็ ตอนนี้มีอยู่ครึ่งตัวแล้ว โอเค ไม่เป็นไร สะสมโทเค็นกันต่อไปครับ สำหรับ EP ที่2 ก็จะบอกว่าได้เกลือเหรอ ก็ไม่เกลือนะครับ ผมว่าค่อยๆสะสมชิ้นส่วนไปครับ ทีละเล็กๆ ทีละน้อย เดี๋ยวก็ประกอบได้เป็นหุ่น เดี๋ยวก็ประกอบได้เป็นปืนมาใช้กัน ก็เพื่อนๆได้อะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ มาโชว์กันได้ครับ ได้อะไร สำหรับ EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้รออีก 1,000 โทเค็นหน้า แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำ EP 3 ครับ ว่าจะได้อะไรบ้างในกิจกรรมใหม่ครับ กิจกรรมคริสต์มาส โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ ขอบคุณมาก